สวัสดีครับหมออรรถนะครับวันนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายและของเรื่องอาหารเสริมห้ากลุ่มที่เราควรรับประทานกันนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้ฟังในตอนแรกๆนะครับสามารถไปย้อนฟังกันได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปก่อนๆของหมอด้วยละกันนะครับผมทีนี้ห้ากลุ่มอาหารเสริมนะครับหมอพูดไปแล้วสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มวิตามินกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มเกลือแร่นะครับซึ่งก็อย่างที่หมอบอกไปว่าวิตามินเกลือแร่เนี่ยจริงๆแล้วเราสร้างได้น้อยมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุเนี่ยร่างกายเราไม่สามารถสร้างได้เลยต้องทานเอาจากในอาหารเท่านั้นหรือไม่งั้นก็ต้องทานเป็นอาหารเสริมเข้าไปนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ไปย้อนฟังกันได้นะครับผมวันนี้จะมาพูดรวดสามกลุ่มที่เหลือคืออะไรบ้างนะครับเชื่อว่าหลายคนก็คงเดากันได้เนาะห้ากลุ่มนี้มันก็คืออาหารห้าหมู่นั่นแหละก็คือวิตามินแล้วก็แร่ธาตุไปแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยเรามาดูกันอีกสามกลุ่มที่เหลือว่าจริงๆแล้วอะไรในนั้นมันถึงจำเป็นแล้วอะไรที่มันควรทานเป็นอาหารเสริมนะครับเริ่มอันแรกกันเลยแล้วกันนะครับคือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตสองกลุ่มที่หมอเคยพูดไปแล้วเนี่ยคือวิตามินกับแร่ธาตุเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานส่วนอีกสามกลุ่มที่เหลือเนี่ยเป็นกลุ่มที่ให้พลังงานแล้วนะครับก็คือจะมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันทีนี้ขอเริ่มกันที่กลุ่มคาร์โบไฮเดรตก่อนเลยนะครับทำไมคาร์โบไฮเดรตมันถึงจำเป็นอันเนี้ยหมอมองว่ามีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าอะไรที่มันจำเป็นจริงๆในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับตอนเด็กๆเราท่องกันประจำก็คือคาร์โบไฮเดรตคือกลุ่มข้าวแป้งน้ำตาลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราไม่ได้แบบต้องการที่จะต้องมีข้าวมีแป้งมีน้ำตาลนะครับผมในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยที่เราต้องการนะครับคือไฟเบอร์ครับผมต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาร์โบไฮเดรตถ้าเอาง่ายๆแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งคือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เราสามารถย่อยได้นะครับก็คือข้าวแป้งน้ำตาลอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เราไม่สามารถย่อยได้ซึ่งกลุ่มนี้คือไฟเบอร์นะครับหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าไฟเบอร์เนี่ยหรือว่ากากใยอาหารเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับอาจจะคิดว่าเอ๊ะกลุ่มไฟเบอร์เนี่ยจะไปจัดอยู่ในกลุ่มผักผลไม้อยู่ในกลุ่มวิตามินแร่ธาตุหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมกลุ่มกากใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยไม่ได้และไอตัวไฟเบอร์นี่แหละเป็นตัวที่มันจำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับร่างกายร่างกายเราขาดไม่ได้ถ้าขาดไฟเบอร์คุณจะเสียชีวิตแน่นอนนะครับเพราะว่าปกติแล้วร่างกายคนเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์เนี่ยอยู่ประมาณหกสิบล้านล้านเซลล์นะครับผมทีนี้ในทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ที่ดีหรือที่เขาเรียกว่าโปรไบโอติกนะครับผมเรื่องนี้เรื่องโปรไบโอติกเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการแพทย์ในอนาคตนะครับในอนาคตเนี่ยเรื่องของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเนี่ยจะมามีผลอย่างมากมายแน่นอนนะครับซึ่งหมอจะบอกว่าจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเราเนี่ยต้องทานไฟเบอร์เป็นอาหารไฟเบอร์หรือว่ากากใยอาหารนี่แหละเป็นอาหารของจุลินทรีย์ต่างๆในทางเดินอาหารเราตัวเราเองเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์เนี่ยประมาณหกสิบล้านล้านเซลล์นะครับแต่เรามีจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเนี่ยอยู่ หนึ่ หนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์นะครับผมที่เราเห็นตัวเราเนี่ยมีจำนวนแบคทีเรียในทางเดินอาหารเนี่ยเยอะกว่าเซลล์ของตัวเราซะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์เหล่านี้มีความสำคัญมากๆต่อสุขภาพของคนเรานะครับมีการศึกษาเนี่ยที่เขาเนี่ยลองเอาจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยในเด็กๆไปตรวจเขาพบว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ดีแต่พอคนเราอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับอาหารในทุกวันนี้มันแย่ลงพอเรากินอาหารแย่ๆเยอะๆปั๊บเนี่ยจุลินทรีย์ต่างๆในทางเดินอาหารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเขาพบว่าในคนที่อายุเยอะขึ้นมีโรคเรื้อรังมากๆเนี่ยเขาพบว่าจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารมักเปลี่ยนไปเป็นจุลินทรีย์ที่มันไม่ดีจุลินทรีย์ที่ร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้เลยคนที่มีจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารที่ดีจะมีสุขภาพที่ดีคนที่มีจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารที่ไม่ดีจะมีสุขภาพที่ไม่ดีเกิดโรคเรื้อรังต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะมีสุขภาพดีมีอายุยืนยาวดูแลจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเราให้ดีนะครับผมซึ่งก็ต้องทานไฟเบอร์นี่แหละเพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยเป็นอาหารของเขานะครับผมถ้าเราทานไฟเบอร์เป็นอาหารที่ดีสำหรับจุลินทรีย์ที่ดีจุลินทรีย์ที่ดีก็จะเติบโตแล้วก็คงอยู่กับเราแต่ว่าถ้าเกิดเราทานอาหารแย่ๆทานอาหาร junk food ทานเฟรนช์ฟรายทานไอศครีมทานอะไรต่างๆที่มันไม่มีประโยชน์นะครับมันก็จะมีเชื้ออย่างอื่นที่เติบโตขึ้นมาเช่นเชื้อราในคนไทยเนี่ยถ้าตรวจขึ้นมาเนี่ยพบว่ามีเชื้อราในทางเดินอาหารเยอะมากเลยถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยทางเดินอาหารเราจะแย่ลงแล้วก็เกิดโรคต่างๆได้มากมายเลยทางเดินอาหารของคนเราเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนต้นไม้เนาะทางเดินอาหารเนี่ยจะเปรียบเหมือนรากรากต้นไม้สมมุติว่าถ้าเราตัดกิ่งก้านใบเขาออกไปแต่เขายังมีรากที่ดีอยู่ถ้าเราย้ายไปปลูกที่อื่นเขายังเจริญเติบโตได้ถ้าตราบใดก็ตามที่เขายังมีรากที่ดีต้นไม้ต้นนี้ก็จะออกกิ่งก้านใบผลต่างๆที่ดีออกมาได้แต่กลับกันถ้าเกิดมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดีนะครับมีใบดอกผลต่างๆที่ดีแล้วเราเกิดตัดรากที่ดีทิ้งไปเนี่ยแล้วเราย้ายไปปลูกที่อื่นเนี่ยรับรองต้นไม้ต้นนี้ตายแน่นอนนะครับปกติแล้วเนี่ยค่าขั้นต่ำของไฟเบอร์ที่ควรรับประทานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวันนะครับเราจะต้องทานผักผลไม้เนี่ยขั้นต่ำประมาณ สี่ร้อย กรัมต่อวันแล้วคุณจะมีสุขภาพที่ดีซึ่ง สี่ร้อย กรัมเนี่ยเป็นค่าขั้นต่ำแนะนำให้ทานผักผลไม้กันให้ได้ สี่ร้อย กรัมอาหารเสริมในกลุ่มนี้คืออะไรนะครับอาหารเสริมในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือไฟเบอร์ผงนะครับไฟเบอร์ผงเนี่ยที่หมอแนะนำนะครับลองไปหาทานกันดูนะครับชื่อว่า psyllium husk นะครับหรือว่าเป็นเทียนเกล็ดหอยนะครับเทียนเกล็ดหอยเนี่ยก็คือสองช้อนโต๊ะเนี่ยจะได้ไฟเบอร์ประมาณเจ็ดกรัมก็ลองคำนวณกันดูว่าเราทานผักผลไม้ขนาดไหนจะต้องทาน psyllium husk เสริมไปเท่าไหร่นะครับผมประโยชน์ของไฟเบอร์เนี่ยไม่ใช่แค่มีเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารนะไฟเบอร์เนี่ยยังมีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งลดการดูดซึมน้ำตาลเพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยมันจะดูดซึมน้ำตาลไว้ในตัวเองได้นะครับจะทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานได้นะครับช่วยดูดซึมไขมันไว้ในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะครับไฟเบอร์เนี่ยช่วยป้องกันมะเร็งด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่เราทานทุกวันนี้มันมีสารก่อมะเร็งอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับไฟเบอร์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้สารก่อมะเร็งเนี่ยไปสัมผัสกับทางเดินอาหารแล้วก็ดูดซึมเข้าไปนะครับลดการดูดซึมของสารก่อมะเร็งการรับประทานไฟเบอร์ก็ช่วยป้องกันมะเร็งได้ด้วยเช่นกันและนี่ก็คือประโยชน์ของ ไฟเบอร์นะครับในกลุ่มที่สามที่หมอแนะนำเนาะก็คือคุณต้องกินไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ที่แนะนำก็คือตัว psyllium husk ลองไปหาซื้อทานกันดูชื่อไทยก็คือเป็นเทียนเกล็ดหอยนะครับผมต่อมามาดูกลุ่มที่สี่ขอเป็นกลุ่มไขมันก่อนละกันนะครับไขมันเนี่ยแบ่งกรดไขมันออกเป็นสองกลุ่มนะครับกรดไขมันเนี่ยแบ่งเป็นอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะครับผมกลุ่มที่อิ่มตัวเนี่ยร่างกายเราสามารถสร้างได้เองไม่ได้จำเป็นต้องทานเสริมเข้าไปนะครับทีนี้มาดูกลุ่มกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับกลุ่มกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยที่มีความสำคัญเนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับคือมีโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้านะครับผมโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกเป็นโอเมก้าที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างได้เองต้องทานจากอาหารเท่านั้นและอันนี้คือความสำคัญนะครับคือโอเมก้าสามโอเมก้าหกส่วนโอเมก้าเก้าเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยสามารถสร้างได้เองโอเมก้าเก้าอยู่ในไหนโอเมก้าเก้าอยู่ในน้ำมันมะกอกการที่เรามีโอเมก้าเก้าเยอะๆก็จะช่วยลดการอักเสบของร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเมก้าเก้าก็เป็นตัวที่หมอแนะนำให้ทานนะครับอาจจะทานน้ำมันมะกอกทานสดทานเป็น cold press หรือว่าเป็นแบบสกัดเย็นน่ะได้เลยนะครับซึ่งที่หมอเคยบอกไปว่าเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยคอเลสเตอรอลยิ่งเล็กยิ่งร้ายถูกไหมคอเลสเตอรอลตัวยิ่งเล็กๆเนี่ยจะยิ่งไปเกาะไปพอกหลอดเลือดนะครับผมถ้าเรากินแป้งน้ำตาลเยอะๆจะทำให้คอเลสเตอรอลเราตัวเล็กลงแล้วจะไปเกาะพอกหลอดเลือดกลับกันโอเมก้าเก้าเนี่ยน้ำมันมะกอกจะเป็นตัวที่ทำให้คอเลสเตอรอลตัวใหญ่ขึ้นพอตัวใหญ่ขึ้นปุ๊บมันก็จะไม่เกาะไม่พอกหลอดเลือดนะครับและนี่คือประโยชน์ของโอเมก้าเก้าที่หมอแนะนำให้ทานนะครับทีนี้มาดูตัวที่ร่างกายสร้างไม่ได้นะครับคือโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกตัดโอเมก้าหกออกไปเลยนะครับเพราะว่าโอเมก้าหกเนี่ยแม้ร่างกายจะสร้างไม่ได้แต่หมออยากจะบอกว่าโอเมก้าหกเนี่ยมีอยู่ในอาหารไขมันแทบทุกชนิดแล้วในทุกวันนี้เราได้โอเมก้าหกเยอะเกินไปด้วยซ้ำซึ่งโอเมก้าหกเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายนะครับไม่อยากให้ได้เยอะกันเกินไปทุกวันนี้ได้เยอะกันอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วโอเมก้าสามเนี่ยแหละเป็นตัวที่ขาดซึ่งโอเมก้าสามเนี่ยก็คือน้ำมันปลาน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาไม่เหมือนกันนะครับโอเมก้าสามคือน้ำมันปลาน้ำมันตับปลาเนี่ยเป็นกลุ่มวิตามิน A ซึ่งไม่เกี่ยวนะครับผมโอเมก้าสามจะหาทานได้ในไหนก็คือหาทานได้ในปลานั่นแหละในปลาทะเลนะครับผมแต่ประเด็นของการทานปลาทะเลนะครับในปลาทะเลเนี่ยมันจะมีพวกสารพิษปรอทสูงโดยเฉพาะปลาตัวยิ่งใหญ่จะมีสารปรอทยิ่งเยอะเพราะว่าปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยแสดงว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในทะเลนานพออยู่ในทะเลยิ่งนานสารพิษปรอทเขายิ่งได้รับไปเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเลือกกินปลาทะเลพยายามกินปลาตัวที่เล็กๆยิ่งเล็กยิ่งดียิ่งเล็กสารพิษจะยิ่งน้อยเช่นปลาแซลมอนเนี่ยเป็นปลาตัวที่ไม่ใหญ่นักพอทานได้นะครับแต่พวกปลาทูน่าอย่างเงี้ยปลากระป๋องปลาทูน่ากระป๋องเนี่ยทูน่าเนี่ยเป็นปลาที่มันตัวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสารปรอทมันจะค่อนข้างเยอะหรือว่าหลายคนเนี่ยไปทานพวกหูฉลามเห็นไหมปลาฉลามเนี่ยจะตัวยิ่งใหญ่พอเวลายิ่งใหญ่เนี่ยพวกสารปรอทจะยิ่งเยอะเคยได้ยินไหมว่าในคนท้องนะแล้วก็คนให้นมลูกเขาจะไม่ให้ทานปลาทะเลเพราะว่ามันจะมีสารพิษปรอทได้มาแล้วปรอทเนี่ยมีผลต่อสมองของเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ให้คนที่ตั้งครรภ์แล้วก็คนที่ให้นมลูกนะครับห้ามกินปลาทะเลในช่วงนี้แล้วก็เด็กเล็กๆเห็นไหมเขาก็จะไม่ให้กินปลาทะเลเพราะว่าปรอทมันไปมีผลต่อสมองได้นะครับ เวลาที่เราจะเลือกน้ำมันปลานะครับสิ่งที่เราจะต้องดูก่อนเลยหนึ่งคือข้างกระปุกจะต้องเขียนไว้เลยว่าปราศจากสารพิษโลหะหนักต่างๆเขาต้องเขียนไว้เลยถ้ากระปุกไหนไม่เขียนก็คือไม่ได้มีการกำจัดสารพิษก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าซื้อแบบนั้นนะครับแล้วก็เวลาที่เรามาดูในส่วนประกอบของมันเนาะถ้าเราไปเลือกซื้อน้ำมันปลาดูนะจะเห็นเลยว่าราคามันมีหลากหลายมีถูกบ้างมีแพงบ้างเพราะว่าส่วนประกอบนั้นนะมันไม่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเราอยากได้อะไรที่อยู่ในน้ำมันปลาเราอยากได้ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ สองตัวนี้เท่านั้นนะครับเวลาที่เราดูดูส่วนประกอบเนี่ยขอให้ดูสองตัวนี้นะครับ อี พี เอ เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของหัวใจช่วยเรื่องหลอดเลือด ดี เอช เอ จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของสมองนะครับถ้าเกิดให้ทานในเด็กๆเนี่ยให้กินตัวที่มี ดี เอช เอ เด่นแต่ในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะให้กินตัวที่มี อี พี เอ เด่นผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วกินผสมสองตัวคู่กันอยู่แล้วนะครับผมทั้ง อี พี เอ กับ ดี เอช เอ นะครับแต่ในเด็กๆเนี่ยอาจจะให้เฉพาะ ดี เอช เอ ก็พอนะครับทีนี้เวลาเลือกนะครับต้องเลือกให้มี อี พี เอ รวมกับ ดี เอช เอ แล้วเนี่ยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเม็ดขึ้นไปหมายความว่ายังไงถ้าเกิดน้ำมันปลาเม็ดละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับควรจะต้องมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ยรวมกันแล้วเกินหกร้อยมิลลิกรัมขึ้นไปนะครับผมหรือถ้าเม็ดหนึ่งแค่ห้าร้อยมิลลิกรัมต้องมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เกินสามร้อยมิลลิกรัมขึ้นไปถึงจะเรียกว่ามีประโยชน์เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะมีค่าเลือดค่าหนึ่งนะครับที่เป็นค่าที่ดูสัดส่วนระหว่างโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกไอตัวที่มันสร้างไม่ได้เนี่ยแหละนะครับซึ่งสัดส่วนของโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกที่ดีที่สุดนะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสี่โอเมก้าสาม หนึ่งส่วนโอเมก้าหกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ส่วนจะถือว่าดีที่สุดโอเมก้าหกเนี่ยถ้ามีเยอะๆจะทำให้เกิดการอักเสบโอเมก้าสามเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบทีเนี้ยเขาบอกว่าอาหารในทุกวันเนี่ยอาหารคนเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเช่นอาหาร Western Diet เนี่ยอาหารตะวันตกต่างๆเนี่ยนะครับมีสัดส่วนของโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งต่อสิบหกเห็นไหมว่าโอเมก้าหกมันสูงมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้อาหารเราทุกวันนี้ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายมากมายน้ำมันปลาโอเมก้าสามมันเลยมีความจำเป็นที่เราต้องกินเสริมเข้าไปกินเสริมเข้าไปเพื่ออะไรเพราะว่าอาหารทุกวันนี้มันมีโอเมก้าหกสูงเราจะต้องกินโอเมก้าสามเนี่ยเพิ่มให้มันสูงขึ้นมาทีนี้ถ้าจะเอาแบบตามหลักการจริงๆเนี่ยถามว่าต้องกินโอเมก้าสามเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่กี่เม็ดหมอบอกว่าตอบไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเรากินโอเมก้าหกในอาหารเนี่ยเยอะขนาดไหนนึกออกไหมครับโอเมก้าหกเนี่ยอยู่ในอาหารแทบทุกอย่างที่มีไขมันในน้ำมันในของทอดของผัดในนมในเนยในชีสอะไรก็ตามที่เป็นอาหารไขมันมีโอเมก้าหกแทบทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่ว่าเรากินอาหารที่มีโอเมก้าหกสูงขนาดไหนถ้าเรากินอาหารที่มีโอเมก้าหกเยอะเราก็ต้องกินน้ำมันปลาชดเชยที่เป็นโอเมก้าสามเนี่ยเข้าไปเยอะเช่นกันเพื่อให้สัดส่วนเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งต่อสี่นะครับและนี่ก็คือการเลือกทานน้ำมันปลานะครับก็คือมีอยู่สองเรื่องที่ต้องดูนะครับหนึ่งก็คือว่ามันต้องกำจัดสารพิษต่างๆออกไปแล้วต้องเขียนไว้ข้างกระปุกนะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือว่าต้องมี อี พี เอ รวมกับ ดี เอช เอ แล้วเนี่ยเกิน หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเม็ดขึ้นไปนะครับมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับผมก็คือกลุ่มโปรตีนโปรตีนเนี่ยก็คือมันจะมีกรดอะมิโนเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับซึ่งจะมีอยู่เก้าตัวที่เราสร้างเองไม่ได้แล้วก็อีกสิบเอ็ดตัวเนี่ยสร้างเองได้จะบอกว่ามันจะเป็น condition essential หมายความว่าในบาง condition เนี่ยมันจะกลายเป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะครับผมเพราะฉะนั้นหมอจะไม่ลงรายละเอียดในแต่ละตัวเลยนะครับผมจะบอกว่ากรดอะมิโนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะมาซ่อมแซมร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำให้ทานโปรตีนเสริมจริงๆแล้วเนี่ยในคนเราเนี่ยพอเวลาเราอายุมากขึ้นหมอแนะนำให้ทานโปรตีนจากพวกเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะครับผมเพราะว่ามันมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าถ้าเราทานเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่อายุเยอะๆแล้วเริ่มแบบสี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ยพยายามทานเนื้อสัตว์ต่างๆให้ลดลงแล้วก็หมอแนะนำให้ทานเป็นโปรตีนเสริมนะครับโปรตีนเสริมเนี่ยหมอแนะนำให้เลือกทานเป็น plant based protein plant based protein เนี่ยคือเป็นโปรตีนที่มาจากพืชนะครับผมพวกพืชอะไรบ้างที่มีโปรตีนเยอะนะครับอย่างเช่นพวกบรอกโคลีเนี่ยเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับหรือถ้าจะให้ง่ายนะหมอแนะนำให้ทานเป็นโปรตีนที่มันเป็นผงอะนะครับชงเอานะครับลองเลือกซื้อดูนะครับก็คือจะเป็นโปรตีนที่อาจจะมาจากพืชผักต่างๆหรือมาจากถั่วนะครับผมแต่ว่าอันนึงที่หมอ ไม่ค่อยแนะนำก็คือจากถั่วเหลืองนะครับผมเพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันมีการตัดต่อพันธุกรรมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะไม่นิยมในการเอาโปรตีนถั่วเหลืองมาใช้จะให้เป็นถั่วชนิดอื่นๆหรือเป็นพืชผักไปเลยมากกว่านะครับก็ลองหาทานกันดูนะครับโอเคก็อันเนี้ยจบไปแล้วสามกลุ่มนะครับส่วนใครที่ต้องการน้ำมันปลาทางเพจของหมอเนี่ยนะครับจัดหาน้ำมันปลาที่ไม่มีเรื่องของสารพิษแล้วก็มีสัดส่วนของ อี พี เอ ดี เอช เอ เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับซึ่งหมอถือว่าค่อนข้างสูงแล้วนะครับถ้าเกิดใครต้องการกันก็ inbox มาได้นะครับผมวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับผมห้ากลุ่มอาหารเสริมก็คงจบลงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องอะไรฝากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์กันมาเลยนะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวหมอจะดูว่าเรื่องไหนที่คนอยากรู้เยอะเดี๋ยวหมอจะทำคลิปมาให้ฟังกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะครับแชร์คลิปอื่นด้วยก็ได้นะจาก อี พี ที่ผ่านๆไปนะครับสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ